สวัสดีครับ Pok9 Active Film นะครับผมวันนี้มาส่งงานนะครับ D-Max ติดฟิล์มดำเซรามิกนะครับผมที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่ลูกค้ามองผ่านฟิล์มความเข้ม 60% นะครับเป็นมิติภายในนะครับมิติด้านนอกนี่มืดสนิทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบานหน้ากันนะครับว่าความเข้มเท่าไหร่ของบานหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็น 40% นะครับผมทัศนวิสัยมองออกมาจะประมาณนี้เลยนะครับเห็นชัดไหมครับหล่อปะครับนี่เดี๋ยวดูมิติด้านนอกกันดีกว่านะครับ คือมิติด้านนอกนะครับผมฟิล์มความเข้ม 60% รอบคันนะครับบานหน้า 40% นะครับ ตอนนี้สินค้า BF Ceramic Pro มีโปรโมชั่นลด 40% นะครับผมจากราคาปกติเนี่ยไซส์เนี้ยอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับแต่ถ้าลด 40% เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 6,000 บาทนะครับประหยัดตังค์ไป 4,000 บาทนะครับผมสามารถเอาเงินไป ได้เลยนะครับ รีบเข้ามาใช้บริการก่อนที่สินค้าจะหมดโปรโมชั่นนะครับสินค้าหมดโปรโมชั่นในวันที่ 31 มีนาคม 2566 นะ